เรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน แต่ว่าจริงๆเนี่ยเรื่องทั้งหมดนะครับหน่วยงานหลักที่จะต้องนำเรื่องนี้เข้าครม.คือสำนักบริหารหนี้เพราะว่าไอเดียของมักกะสันแรกเริ่มที่สุดเลยเนี่ยก็คือการที่ว่ารัฐบาลนี่ก็จะคล้ายๆว่าจะปลดหนี้ให้กับรถไฟให้รถไฟมี clean sheet เลยนะฮะสามารถที่จะเวลาไปกู้เงินหรือไปทำกิจการต่างๆเนี่ยนะฮะได้สำเร็จเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเบื้องต้นที่สุดเลยนะฮะขณะนี้สำนักหนี้กับทางรถไฟเนี่ยก็กำลังเจรจากันว่าจะมีหนี้ส่วนไหนที่จะต้องรับผิดชอบบ้างนะครับหนี้เขาจะมีแบ่งหลายอันหนี้เขาจะแบ่งเป็น4ก้อนนะครับนะฮะโดยหลักๆก็จะเป็นหนี้ เกี่ยวกับการดำเนินการ operation หนี้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรหัวรถไฟอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็มีเรื่อง Airport Link แล้วก็จะมีหนี้อื่นๆอย่างเช่นเรื่องบำเหน็จบำนาญ ของนั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นรัฐบาลกับทางรถไฟต้องตกลงกันว่าจะเอาหนี้ก้อนไหนซึ่งมันมีบวกกันตั้งแต่ 80,000 แสนล้านแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านจะปลดหนี้ก้อนไหนก่อนอันนี้ตกลงให้ได้แล้วแต่หลักๆก็คือว่า ให้ ทางรถไฟเนี่ยนะฮะ โอนให้ธนารักษ์เนี่ยเช่าบริการประเมินว่าที่ดินรถไฟนี่มีมูลค่าอะไรก็ประเมินให้ธนารักษ์เนี่ยสามารถเช่านะฮะในระยะยาว นะฮะอาจจะ50บวก50แล้วก็บริที่บอก5บวก5คือว่าในรายการ operation เนี่ยมาเป็นเท่าไหร่นะฮะก็ตกลงกัน study เบื้องต้นแล้ว ก็ มาถึงการนำเข้าครม.นะฮะนำเข้าครม.โดยสบน.ก็เป็นเรื่องหนี้พอจบแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีการทำ study detail อย่างที่ท่านชานัทบอกนะฮะว่าจะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย จะที่ที่จะวางยังไงคงไม่ได้ประมูลผังเปล่าคงอาจจะมีนะฮะเอาเกิดสมมติจะมีให้มี concert hall ให้มีศูนย์การค้าให้มีโรงแรมให้มี area สำหรับสาธารณะให้มีเป็นศูนย์กลางการขนส่งคมนาคมนะฮะหรือจะทำอะไรที่เป็นที่อยู่อาศัยหรือนะฮะ ในที่ปัจจุบันเขามีโรงพยาบาลด้วยนะฮะเขาอาจจะต้องย้ายเยอะทั้งสองอันเนี่ยจะทำยังไงก็มีการ study ซึ่ง study เนี่ยเขาต้องพยายามจริงๆเขามี study อยู่แล้วโดยทางจุฬาแล้วนะฮะเราก็อาจจะ study บนนั้น on top of that นะครับเพราะมัน study มาหลายปีแล้วซึ่งอันนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย คนที่ต้องมาดำเนินการเรื่องนี้ ก็คือสคร.เพราะว่านี่เข้าพรบร่วมทุนใหม่เพราะฉะนั้นสคร.เนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการที่มีปลัดเป็นประธานนะฮะ แล้วก็มีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เป็นคนตัดสินใจว่าเนี่ยจะประมูลยังไงจะทำยังไงแล้วตัดสินใจยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอน สำหรับเรื่องรถไฟครับ